สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครูแม้วจะพาทุกคนไปทำน้ำพริกอ่องนะคะ น้ำพริกอ่องของครูแม้วมีวัตถุดิบนะคะนี่ค่ะกระเทียมนะคะ แล้วก็หมูบดนะคะมะเขือเทศนะคะแล้วก็อันนี้พริกแดงก็คือมี ครูแม้วจะตำน้ำพริกไว้ ล่วงหน้านะคะ ใช้ทำอาหารได้หลายอย่างน้ำพริกแดงก็คือมีหอม กระเทียมนะคะแล้วก็ ถั่วเน่าเผากะปินะคะพริกแห้งแล้วก็จะทำไว้เก็บไว้แล้วเวลาจะทำเราก็ไปผสมกับอาหารได้หลายๆอย่างแล้วเราก็เติมกะปิเข้าไปอีกหน่อยนึงค่ะ แล้วก็มีของเคียงก็มีนะคะกะหล่ำปลีแตงกวาแล้วก็ผักชีนะคะแล้วก็นี่ผักฮวนเก็บมาจากสวนเมื่อกี้นะคะเอามาทานกับน้ำพริกอ่องกันเดี๋ยวเราจะไปทำนะคะน้ำพริกอ่องของครูแม้วหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะทุกคนนะคะน้ำพริกอ่องค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ครูแม้ว จะตำน้ำพริกอ่องนะคะอันดับแรก เราจะ โขลกกระเทียมใช้กระเทียมประมาณสัก กำมือนะคะ โขลกไปก่อน ให้ละเอียดนะคะ กระเทียมเปลือกขาว เขาจะอ่อนนุ่มนะคะเวลาโขลกนะคะเขาจะแหลกง่ายแล้วก็ไม่ดำเวลาทำกับข้าวเขาจะหอมกรอบนะคะอร่อยค่ะ เวลาเลือกกระเทียมก็พยายามจะเลือกที่มันเปลือกขาวอย่าเลือกเปลือกดำสีม่วงนะคะ พอได้ที่แล้วนะคะเราก็แบ่งกระเทียมเป็น2ส่วน ส่วนแรกเนี่ย เราจะเก็บมาไว้ก่อนเอามาไว้เจียว ก่อนนะคะ1อีกครึ่งหนึ่งเหลือไว้ในครกนะคะ เราก็เติมนะคะน้ำพริกแดงที่ครูแม้วเตรียมไว้ที่ทำไว้แต่แรกนะคะใส่ไปมา1ช้อน1ช้อนแกงนะคะ ถ้าเราชอบเผ็ดเราก็จะใส่มากขึ้นนะคะแล้วก็ เราก็โขลกไป ให้เข้ากับกระเทียมก่อนนะคะ ใส่กระเทียมเยอะๆค่ะเขาจะดับกลิ่นคาวแล้วเพิ่มความหอมนะคะ พอเข้าได้ที่เสร็จนะคะเราแบ่งออกมานะคะแบ่งออกมาสักครึ่งหนึ่งแบ่งออกมาก่อนสักครึ่งหนึ่งนะคะแล้วเราก็ ใส่หมูเนี่ยครึ่งกิโลกรัมนะคะเราก็ใส่หมูไปก่อนในครกนะคะ ใส่ไปเราโขลกสัก2ครั้งหมูไปครึ่งหนึ่งนะคะแล้วเราก็โขลก พร้อมกับน้ำพริกที่เราเหลือไว้ในครกอยู่นะคะ โขลกไป ได้สักครู่นะคะเราก็ เติมมะเขือเทศที่เราซื้อมาเนี่ยประมาณ4 ขีดแล้วเราก็ผ่าครึ่งผ่าซีกนะคะแล้วเราก็ เอาใส่เข้าไปในครกครึ่งหนึ่งเราจะทำ2 ครั้งนะคะแล้วเราก็อันนี้เราโขลกแรงนะมันจะกระเด็นแล้วก็ค่อยๆกดลงไปนะคะค่อยกดลงไปนะคะให้เขา เข้ากันนะคะ ให้เขาเข้ากัน นะคะ นะคะ น้ำพริกอ่อง พอเขาเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็ตักออกมานะคะ เขาจะเป็นหน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะตักออกมาเก็บไว้พักไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะทำอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือนะคะ ครกเนี่ยน้ำล้างครกเนี่ยจะเอาไปใส่ในผัดเขาบอกอร่อยนะคะฉะนั้นเราอย่าทิ้งนะคะยังไม่ทิ้งนะคะเดี๋ยวเราจะไปผัดนะคะ ต่อไปเราจะเอาทำน้ำพริกอ่องแล้วนะคะติดเตาถ่านเรียบร้อยแล้วตั้งกระทะนะคะ ค่ะน้ำมันหมูนะคะคุณแม่ใช้น้ำมันหมูใส่ไปพอประมาณนะคะไม่ต้องใส่เยอะ นะคะ2 ทัพพีก็เยอะละนะคะ ใส่น้ำมันหมูเข้าไปทีนี้เอากระเทียมที่เราแบ่งไว้เมื่อกี้นะคะ กระเทียม ลง ผัดก่อน ให้เขาเหลืองผัดให้เขาเหลืองนะคะ ให้เขาเหลืองเลย ให้หอมเหลืองนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอา เครื่องแกง ที่เราโขลกไว้เมื่อกี้นะคะทั้งหมดนะคะลงไปผัด ให้เขาเหลืองหอมก่อนนะคะ เราอย่าใส่น้ำมันเยอะเพราะว่าในหมูที่เราเตรียมไว้เนี่ยเขาก็มีน้ำมันในตัวอยู่แล้วเดี๋ยวมันจะมากไปนะคะ ใส่กระเทียมเยอะหน่อยนะคะ เขาจะอร่อยหอม ฉะนั้น เราจะใส่กระเทียมอยู่2 ครั้ง คือครั้งแรกที่เราโขลกเราแบ่งคนละครึ่งเอาไปใส่เครื่องแกงกับเอามาเจียวก่อนที่เราจะใส่เครื่องแกงนะคะ เราจะเพิ่มความหอมอันนี้มันก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ บางคนเขาก็ไป ลงผัดเลยเพราะถือว่ากระเทียมอยู่ในนั้นแล้วนะคะแต่สูตรของครูแม้วนี่ก็จะใส่จะเจียวกระเทียมก่อนให้เหลืองหอมก่อนนะคะ ยายบอกว่าอันเนี้ยเขาเป็นการฆ่าแม่น้ำมัน ยายบอกงี้นะคะยายเลื่อนคือแม่ของครูแม้วบอกว่าอันนี้เป็นการฆ่าแม่น้ำมันนะคะ โอ้ไม่เห็น เราจะมาผัดเครื่องแกงกันเลยนะคะ ค่ะตั้งกระทะใส่น้ำมันหมูนะคะเติมหมูแล้วก็เอากระเทียมเจียวผัดลงไปนะคะแล้วก็เพื่อได้ที่เหลืองแล้วเราก็เอาเครื่องแกงที่เราใช้ผัดลงไปด้วยนะคะ ก็หอมเลยนะคะ ผัดให้เขา เหมือนกับให้เขาสุกไประดับหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งไปเติมน้ำนะคะให้เขาแห้งงวดไปซะก่อน น้ำมะเขือเทศเขาจะออกอยู่แล้วนะคะค่อยๆผัดไปไม่ต้องรีบ ไม่ต้องใจร้อนใจเย็นๆนะคะ ผัดให้หอม หอมแล้วนะคะเริ่มหอมละ ให้เขากลิ่นออกมาให้หอมให้ได้นะคะ เมื่อเราผัดหอมแล้วสักครู่พอเขางวดเราค่อยๆเติมน้ำแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งเติมนะคะ รอสักครู่ น้ำที่เราจะเติมก็คือน้ำล้างครกที่เราบอกไว้ว่าเราเตรียมไว้เนี่ยน้ำล้างครกเนี่ยค่ะมีประโยชน์นะคะ น้ำล้างครกนะคะเราก็จะใส่เข้าไปนะคะทีละหน่อย นะคะ ทีละหน่อยนะคะแล้วเราก็ค่อยๆผัดไป ให้เขาหอมนะคะอย่าเพิ่งไปเติมน้ำมากเดี๋ยวมันจะเหม็นคาวนะคะ ค่ะรอสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆเติมน้ำทีละหน่อยแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะสีสันเขาก็จะออกมานะคะสวยงามนะคะ
ต่อไปนะคะเราก็จะปรุงรสนะคะ ปรุงรสนะคะ เราจะใช้ น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บ ครึ่งช้อนแกงนะคะลงไป ตัดความเปรี้ยวค่ะให้เขากลมกล่อมนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ ดอกเกลือค่ะดอกเกลือนะคะ ใส่ไป ให้เขา เคี่ยวสักครู่นะคะ สีเขาจะมาแล้วนะคะสวยงาม น้ำพริกอ่องของครูแม้วจะมีรสหวานนิดๆนะคะเพราะว่ามันจะตัดความเปรี้ยวถ้าจะมันทื่อหวะเปรี้ยวเกินไปมันไม่อร่อยอะค่ะ นะคะ สีเขาก็จะนะคะ เริ่มนะคะ มะเขือเทศเขาก็จะได้ที่ละเขาก็จะสักครู่รอสักครู่นะคะ พอเขา ให้เขาเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราก็จะชิมดูแล้วก็ปรุงรสอีกทีหนึ่งแต่คิดว่าถ้าเรากะถูกแล้วมันก็น่าจะได้ที่ละนะคะ ได้ที่แล้วนะคะ สีเห็นไหมคะ สีสวยงามค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะยกลงแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะไปใส่ ภาชนะ ที่เตรียมไว้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะน้ำพริกอ่องครูแม้วค่ะน้ำพริกอ่องหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะคะทานกับแคบหมูแล้วก็ผักสดก็มีผักชีกะหล่ำปลี แล้วก็แตงกวาพร้อมกับผักลวกก็มีกะหล่ำปลีลวกกับผักฮวนนะคะง่ายๆพื้นบ้านนะคะน้ำพริกอ่องสูตรครูแม้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครูแม้วด้วยนะคะสวัสดีค่ะ